ฮัลโหล
จริงเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
ฮัลโหล test หนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนฮะ
สาม สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังอ่ะ เดี๋ยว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 
อ๋อมันตีกันเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
เสียงนะ
อ๋อมาสิอ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
ฮะ อะไรจ๊ะ
อ่ะขอขออ่าบอกมือทักทายทุกฝั่งก่อนนะฮะ จะได้ครบทุกคนนะฮะ โอ้ แค่คน เนี่ย แล้วเราลากลำโพงลากลำโพงเออทำไมเราไม่ลากลำโพงเนาะ เรา
คล้ายๆปะ รถติดไหมตอนมา ติดรถติดเหรอ
ติดยังไง
ติดติดติด ผมมาช่วยเล่นนะเหมือนกันจินตลาพูนลาภเมื่อกี้ ตอนตอนจินตลาน่ะเออพูนลาภเลย รถแตงโม
แตงโม
เนี่ยที่ร้องเพลงแตงโมแบบคุณพี่จินตลา
ถึงนี้ก็
ตลกได้อยู่แล้ว
ได้เลย โอเค
เหรอ
เจอกัน
ครับ อะไรนะครับ อนุญาตลากมาด้วยเหรอ
สบายมาก แล้วเห็นตอน
เอางานเล็กก่อนเลยเพราะว่างานที่เป็นที่มา
เช้าก็โล่ง มา มาก ลาลาแล้ววันนี้สอบเสร็จแล้ว
พี่มิกไปดู
พักผ่อนร่างกายไหม วันนี้คือ
ว่าอะไรจ๊ะ
นั่ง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 
นั่งไหนอ่ะ
จอไหนคือตรงนี้ โอเคเธอ
นี่นะครับ อย่าตกน้ำนะ
ฮัลโหล ครับ ข้างหลังได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินใช่ไหมได้ยินใช่ไหมฝั่งนู้น ได้ยินไหม ได้ยินนะถ้างั้นน่ะ ได้ยินไหม โอเคได้เลยครับ
ทุกคนไปซื้อของในท็อปมาอย่าง
ถึงแล้ว
ซื้ออะไรบ้าง
อุ๊ย ประมูล
ประมูล
เออทุกคนพี่เอิร์ธเขาประมูลภาพอยู่เด้อ
ใช่ประมูลภาพเป็นภาพ อะไรนะ
ประมูลเหรอ
ขอบคุณมากครับเอาไปทำบุญกัน
โอ้ย ทำบุญทำทานกัน
ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปงานนี้ก่อนละกันแล้วก็วิ่งมางานมางานเอิร์ธ
เออ
เออไปรอไปรอย่อก่อน
เออแวะแวะไปหาสองคนได้นะ
เออ
แหมแวะไปหาสองคนนะแก เราเลี้ยวก่อนแล้วก็วิ่งไปหาเอิร์ธนะ
เราต้องวิ่งงานเพราะว่าศิลปินวิ่งงานเวอร์ อะไรนะครับ
เธอ
รอได้ไหมก็รอรออยู่แล้วป่ะไม่เคยหนี
เธอเงียบจังอ่ะ
สองทุ่มอะไรนะฮะ สองทุ่มเลยเหรอได้นะ เขาติดด้วย
เออเนอะ เธอไม่พูดเลยอ่ะ ได้สอบแหละจริงๆแล้วนะ <laughs> เราหัวเราให้เราหัวเราให้เฉยๆ <laughs> มันก็ไหวอยู่ ครับ สบายมากสบายมาก
อ๋อ ชื่อชื่อแมวมีคนถามเรื่องแม เยอะว่าแมวตัวใหม่ชื่ออะไร ชื่อในวงการอ่ะชื่อโมนิน
ชื่อในวงการ อาชื่ออยู่บ้าน
ชื่ออยู่บ้านไอนินทนาย เพราะว่าอันนี้คือยาตังให้ มันเป็นแมวแบบว่าแมวดำที่นับโชค
อ๋อ
เพราะว่าปกติ แมวมีอยู่แล้วห้าตัว แล้วเนี้ยป้าบอกว่าป้าที่เป็นพี่สาวแม่แท้ๆนะบอกว่า เฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงแมว
แมวห้าหมาหกใช่ไหม
มาเออแมวห้าหมาหกในบ้านไม่ดี ก็เลยรับเลี้ยงอีกหนึ่งตัวก็เป็นทนายชื่อป้าตั้งให้ แต่จริงๆอ่ะ เราอะอยากตั้งชื่อเป็นโมนิน อ๋อตัวน้องตัวสีดำแต่ไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นมีเวลาแบบว่าแมวแลบลิ้นมาตลอดมันคืออะไรหรอ
ฟันจะยังไงทำยังไงให้ดู
คือ เวลา เอามันเหมือนแบบฟันไม่งอกหรอหรือว่ามัน ฟันไม่งอก
กี่เดือนแล้ว กี่เดือนละ
สี่เดือน
อ๋อ อ๋อทำไมอ่ะ
หรอ ฟันไม่งอกหรอ
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่ว่าจะนอนไม่ว่าจะวิ่งไม่ว่าจะแบบกระโดดอะไรเงี้ย ลิ้นเขาอะ
เป็นหวัดมาหรือเปล่าเคยเป็นหวัดไหม
ไม่มีไม่เคย
อย่างนี้เหรอ
ลิ้นจุกปากตลอดเวลา เวลานอนก็แบบนอนน่าเอ็นดูมากนอนแบบ
แมวนอน
ถ้าวันไหนที่แบบนอนลึกๆอะ ลิ้นเขาจะยาวเป็นพิเศษแล้วก็ เสียงออกมา
แปลก
เออเหมือนแบบเหมือน เหมือนน้องใกล้แล้ว
แปลก ยาเดี๋ยวนะทำไมถึงตั้งชื่อแมวชื่อเล่นว่าโมนเอ้ยชื่อในในบ้านเรียกว่าอะไรนะนินขนาย
นินขนาดเรียกว่าไอ้นิน
จริงๆอ๋อ
เรียกว่าไอ้นินปกติ
จริงๆแล้วชื่อนินขนายควรเป็นชื่อในวงการเนาะ และชื่อว่าอยู่ว่าชื่อควรชื่อโมนิน
หรอ ให้เขาเป็นความลับ
ไม่รับนะเป็นโซแล้วหนูพูด
ไม่รับโอเค น้องกำลังน่ารักกำลังซนเลย
หรอ
ตอนนี้เห็นอะไรกัดไปหมดเลย
ดื้อไหมเห็นแล้วอยากแบบขยำไหม
โอ้ดื้อมากอันนี้เป็นพันธุ์ที่ไม่ใช่เป็นพันธุ์ที่ตัวเองเลี้ยงปกติเป็นพันธุ์
เอ้ามันอะไรอ่ะ
อ่า American Shorthair ใช่
หรอ
American Shorthair
เอานึกว่าสกอตติชนะ
อ๋อ British British เออ British British แล้วเรารู้ได้ไงอ่ะ อ๋อใช่ British
ช็อตกันไปช็อตกันมาวัน
British British
ๆอ๋อพี่ติ๊กก็เหมือนสมพร
อ่าใช่
อุ้ยมันจะต้องกลมมากแน่ๆตัว
หน้าเหรอ ตัว อยากให้น้องเขาก้มดูน้องกินเก่งมาก
เออแต่พี่ติ๊กจะแบบกลมๆแก้มใหญ่ๆแต่แบบว่าแบบใหญ่
ปัญหาคือน้องเหมือนไม่เก็บลิ้นตลอดเวลา
ๆหรออินดี้ไหมอินดี้ไหมมีความอินดี้ไหม
เออ โอ้โหติดติดฉัน แบบติดมันตังเม
โอ้โหขนาดนี้เลย
อ่ะ ติดมัน กินข้าวเสร็จต้องมาแบบนอนบนอกอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวเสร็จนอนบนอกเลยมันน่าเอ็นดูอยากดึง อะไรอ่ะ
นะ นะ
พูดแต่ไม่หน่อยครับ
มูนินต่อ มูนินอ๋อโมนิน แกว่าเราเราเราต้องไปโอ้โหเราแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้ได้ยินสันทรายจริงๆแล้วก็แบบเฮ้ย เราขอโทษจริงๆแกเราไม่ตั้งใจแต่เราได้ยินเป็นสันทรายแล้วก็เลยแบบ ฮะโอเค เฮ้ยฝั่งนี้พูดหน่อย เราอยากได้ยินเสียงเธอนะ ฝั่งนี้น่ะฝั่งนี้เธอไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ กรีดออกมาค่ะ
เรารู้แล้วฝั่งเนี้ยเขาจะเป็นแบบเป็นเจนใหม่ เดี๋ยวก่อนสิฟังก่อนสิ เอ้าเขาอยู่ในเจนที่แบบว่าเขาข้ามโลกแล้ว
แกใช้คำไม่ดีเลยเอาเป็นว่าอ่ามีประสบการณ์ในชีวิต
เออ
ใช่ไหมเด็ก
อะไรหรอ
ๆฮะฮะ อะไรนะ
ถามว่าอะไรฮะ
อ๋อเรียนค่ะ
รู้สึกรู้สึกไงบ้าง มันงงไง
ดีใจ
มันมาไม่ทันตั้งตัวเด้ ก็ เพิ่งรู้ค่ะไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บค่ะเรื่องเนี้ยเพิ่งรู้เหมือนกัน ไม่ใช่หรอ ก็รู้มาสักพักแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าได้เล่นจริงๆหรือเปล่า เออแล้วหวยออกเป็นเอิร์ธมิกก็ดีใจนะ หวยออก
อะไรนะ
อ๋อ
หรอ
ให้มิกใบใบหวยแฟนคลับเหรอ
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวใบเราไม่แม่นแล้วเดี๋ยวโดนด่าไม่เอา เดี๋ยวว่าเธอเสียตังค์ฟรีไม่เอาอะไรนะ กีฬาสีทำเราบอก
เชียร์ปะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก
เอา
ไม่เป็นไรหรอกยังใช้ได้อยู่
แค่ โอเคไม่ห้าห้า
เราจะยังไงมิก
ยังไงอ่ะ
เตาโอลิมปิกครั้งนี้
คือถ้าไม่ได้แบบไม่ได้อยู่บนยอดของเชียร์ลีดเดอร์ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เล่น
ก็ไม่เอา
ถ้าไม่ได้อยู่บนยอด
ไหน แล้วป้อมอยู่ไหน เออ
เออ
เร็วนะ
พอดีนะพี่
เขาเร็วอยู่นะ
อืม
แม่ ฮะ มาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไร
อ๋อ อ๋อไม่ได้เรียก
เตาโอลิมปิกเมื่อกี้ทำอะไร
อ่ะเอาเป็นว่าพูดอะไรไปอ่ะ delete
หาร <laughs> ให้หารให้ลบ
หาร เอาพรุ่งนี้กดบัตรเหรอเออ
กดตัดหมอ
แกแกล้ง spoil ไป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  พรุ่งนี้กดบัตรมีใครไปไหม เหรอ
อะไรนะ
อ๋อไปไป
ผมกดบัตร
ใช่พรุ่งนี้กดบัตรก็ใครอยากมาเจอกันก็กดบัตรมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบว่าการแข่งขันแล้วก็ เออ
ทีมเชียร์อ่ะทีมเชียร์ ทีมเชียร์ไม่รู้ว่าเป็นใครไงไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันโอ้โห โอ้โห ไม่รู้เออจริง หิวข้าว
ฮัลโหลครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า
เออเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่าเธอ
โอเค
อุ๊ย ยังร้อนวันก่อนเอ้ยรอบที่แล้วอ่ะฝนตกอ่ะขอโทษจริงๆนะแต่ฉันแบบเกรงใจมาก อืมเดี๋ยวถ่ายรูปค่ะ อ๋อเหรอ โอเค อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูป take a picture with us ไอไอหนึ่งไอมา
我爱你你爱我吗
เออเออ หัวไอ้ดีนะ
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
เธอขอบคุณที่มาเจอกันวันนี้นะครับบ๊ายบาย
พรุ่งนี้ไปไปหามิกก่อนนะแล้วก็มาหาเอิร์ธ
พรุ่งนี้มาหาฉันด้วยนะ
โอเคป่ะ
แล้วไปหา
ครับ love you ครับ จ๋า
ขอบคุณนะ Love you นะทุกคน
สวัสดีครับ แค่เก็บของปะ เฮ้ยเฮ้ยถือว่าเก็บของขวัญ แค่รับของขวัญแฟนคลับหน่อย โอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับกลับบ้านดีๆครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะ บ๊ายบาย อ๋อวางไว้เลย